โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผม จากนั้นส่ง Open ID กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้นะครับวันที่3พฤศจิกายนนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นวงแหวนเวทแสงจันทร์นั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่60คูปองนะครับต่อการเล่น1ครั้งนั่นเองนะครับผมก็คือใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการเปิด10คัมภีร์ต่อการเล่น1ครั้งนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราก็จะมีโอกาสได้รับเป็น skin นะครับผม moonlight นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกันนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะครับวงแหวนเวทแสงจันทร์นะครับผมก็คือ skin ที่เรามีโอกาสได้รับก็จะมีทั้งหมด5 skin ด้วยกันนะครับก็จะมีเป็น skin ของมอทอสนะครับผมนี่เป็น skin นี้นะครับ เป็นระดับ limited สีส้มนะครับผมถือว่าเท่ใช้ได้เลยเนาะสำหรับตัวของมอทอสนะครับต่อไปนะครับผมเป็น skin ของ d l a c นะครับ เป็น skin นี้เนาะ ก็เป็น limited สีส้มเหมือนกันนะครับ รวมไปถึง skin ของ Enzo นะครับผม ก็เป็น skin limited สีส้มเหมือนกันนะครับ skin ของไฮยาเตะนะครับ ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ skin สุดท้ายนะครับเป็น skin ของโอเมนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับของรางวัลนะครับ skin ที่เรามีโอกาสได้รับในวงแหวนเวทแสงจันทร์นั่นเองนะครับผมซึ่ง skin ผมมีแล้วนะครับ2 skin ก็คือ skin ของเอนโซกับไฮยาเตะนะครับผม รวมไปถึงมีโอกาสได้รับแจ็คพอต skin Moonlight ด้วยนะครับผมก็คือชิ้นนี้นะครับก็มีโอกาสเปิดแล้วเราได้รับ5 skin เลยนะครับโอเคเนาะก็รวมไปถึงมีโอกาสได้รับเหรียญ skin แสงจันทร์ด้วยโดยเหรียญพวกนี้เราไปแลก skin ได้นั่นเองก็คือแลกตรงนี้นะครับกดแลกเปลี่ยนแล้วก็ร้านค้านะครับ แล้วก็เข้ามาที่วงแหวนเวท แสงจันทร์นี่นะครับผม ตรงนี้ ก็ในการแลกนะครับแต่ละ skin เนาะก็ใช้อยู่ที่ 12 นะครับผม 12 เหรียญ skin แสงจันทร์นั่นเอง ก็ใช้เท่ากันหมดเลยนะครับ หรือใครจะเก็บครบ 40 แลกแบบทีเดียว 5 skin ก็ได้นะครับผมโอเคเนาะกิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ในการเล่นนะครับเราจะต้องใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการเปิดนะครับ อันนี้ค่อนข้างใช้เยอะนะครับผมปกติวงแหวนเวททั่วไปเราก็จะใช้ประมาณ 5 คัมภีร์ขั้นสูงเท่านั้นเนาะแต่วงแหวนเวทแสงจันทร์ใช้อยู่ที่ในการเปิด 1 ครั้งอยู่ที่ 10 คัมภีร์ขั้นสูงเลยนะครับผมก็มาพร้อมกับแพ็คลดราคาด้วยนะครับ150 คูปองนะครับได้ทั้งหมด 50 ชิ้น ผมก็จะซื้อเลยแล้วกันเนาะ ก็จะเอาคัมภีร์มาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมมาดู rate ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ วงแหวนเวท moonlight นะครับผมก็คือ โอกาสที่เราจะเปิดแล้วเราได้รับ skin เลยอยู่ที่ 1.36% นะครับก็โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับผมส่วนเหรียญ skin แสงจันทร์อยู่ที่ 51.61% นะครับอีโมจิเอฟเฟกต์แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 47.03% นะครับโอกาสที่เราได้รับเหรียญก็ค่อนข้างเยอะกว่าพวกเกลือนะครับผมโอเคเนาะไม่รอช้าผมขอเปิดเลยแล้วกันนะครับครั้งที่1นะครับผม สุ่มทั้งหมด6ครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ มาดูกันว่าเราจะได้เหรียญ skin แสงจันทร์มาทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ โอ้โหประเดิมด้วยกล่องเกลือสุดๆ <laughs> กล่องนี้ โอเคไม่เป็นไรครั้งที่2นะครับ สักเหรียญไหม ได้มาแล้ว1เหรียญนะครับผม ก็โอเคเลยครั้งที่3แล้วนะครับ จะได้อะไรนะได้มาอีก1เหรียญนะครับผมครั้งที่4นะครับ ก็เหรียญมันค่อนข้างออกง่ายเนาะมัน50 50นะครับผมอันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ โอเคเลยเนาะครั้งที่5นะครับ เหรียญอีกไหม อันนี้ได้เป็นกล่องเกลือนะครับผมครั้งสุดท้ายครั้งที่6แล้วนะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้เหรียญหรือเปล่านะครับ โอ้โหได้เป็นอีโมจินะครับผมเอาเป็นว่าผมเปิดไปทั้งหมด6ครั้งได้มา4เหรียญนะครับผมก็ยังไม่พอในการแลกเนาะเพราะว่าขั้นต่ำในการแลกก็ใช้อยู่ที่12เหรียญนั่นเองก็ประมาณนี้เนาะกิจกรรมนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจแล้วกันนะครับผมว่าควรเล่นดีไหมแต่ว่า skin พวกเนี้ย skin Moonlight เนี่ยมันนานๆจะมาทีหนึ่งเนาะแล้ว skin มันสวยด้วยนะก็คือใครที่แบบรอ skin นี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมสำหรับ skin Moonlight เนาะเพราะว่ามันสวยทุก skin เลย นะครับก็ลองมาเล่นกันดูเนาะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการตัดสินใจละกันนะครับผมโอเคครับผมก็ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ